ได้มาจากงวดแล้วครับ
ได้มาสองงวดครับนี่งวดที่สามครับ
ค่ะ
งวดแรกตัวไหนครับพ่อ
งวดแรกเพิ่นให้มาสี่สองหก
สี่สองหก
สี่สองหก
ครับ
งวดที่สองแล้วพ่อ
เออ งวดที่สองเพิ่นให้มาสามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่
เออแต่ว่าผิดไปแต้มหนึ่งงวดสามตัวว่าหันครับ
ครับ งวดวันที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยหลวงปู่หลวงพ่อเพิ่นบอกไว้ให้มาแล้ว
ตัวใดพ่อ สวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีครับผมคุณพ่ออมรเนาะ
ครับผม
นะครับ มาตามแนวทางของคุณพ่ออมร
เออ
ค่ะ
นะครับ ที่มาเจอกันครั้งแรกอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
อืม
พ่อแนวทางนี้ได้มาจากอ่าหลวงพ่อแม่นบ่ครับ
แม้นได้มาจากไอ้วัดวัดหัวสร้าง
ค่ะ
วัดหัวสร้างงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้อยู่แต่มันคือว่านั่นแหละเนาะ
ไป ที่ไปที่มางวดพ่อได้มาสองงวดแม่นบ่
แม่นสองงวดครับ
งวดอันแรกยังก็
งวดแรกใส่สี่สองหก
สอง สี่สองหก
อ่า
สี่สองหกเขาว่ากี่ตัง
สี่สองหกเอากับเขาตัวเนาะเขาทั้งบนทั้งล่าง
เข้าสี่สองสองสี่ครับ
เออ
แล้ว
โอ้
ครับผม
ว่า
แล้วก็
บาด
เขาเขาตัวผมได้กี่ตัง
เอ้าสามตัวกับเขา
ครับ
เอ้าสี่สองหกเลขมันออกสอง
สี่หกบ่
สี่หก
อืม
อ่า
ครับ
อันนั้นคืองวดแรกที่เราได้มา
โอ้งวดนั่นแม่นบ่
เออ
แม่นครับ
งวดสี่หกงวด
งวดพุ่น เขา
อ่า
สี่หกงวดพุ่น
โต๊ด
งวด
ครับ
บ่แม่นงวดเมื่อกี้นี่
สี่หก
งวดงวดงวด
ครับ
เข่าทั้งสาม
ที่ผ่านมานี่ก็ได้คือกัน
อ๋องวดนั่นเขาสามตัวโต๊ด
งวดนั้นเขาสามตัว
สามตัวโต๊ดทั้งสองตัวบน
แล้ว
ทั้งสองตัวล่าง
โอ้
เข่าวัด
งวดเมื่อกี้เด้
งวดมหัน
แต่งวดว่างานเพิ่นให้มาสามหนึ่งสี่
สามหนึ่งสี่
แต่มันอาบสองสี่มันอาบ
สามหนึ่งสี่
มันออกสามสองสี่
ออกสามสองสี่
แต้มเดียว
เฮ้ยคน
แต้มเดียว
แต้มเดียว
คนล้นโพเนาะ
ครับ
โอ้เกือบแตกสาม
คนล้นโพ
เออ
ตัว
เออก็ได้สามตัวตรงๆก็ยังว่าโอ้ย
คนล้นโพพอมาเราคนชิงลูกหยาบหยาบ
เอาคุณพ่อ
งวดว่ากันก็ซื้อหลายอยู่เลย
ฮะ
ซื้อสามเจ้าสี่เจ้าเจ้าละสองร้อยคูณสองร้อยซื้อแบบบ่ตัดเลยสามหนึ่งสี่
โอ้กาวาที่เอา
เอาเอายะเอาตัวเดียวเลยตัวตัว
บ่ตัดเอาตัวเดียวแขนๆ
กาวานี่เอาที่เดียวด้วยเลย
บ่ตัดสองตัวก็บ่ตัดเลย
แล้วเรา
ว่าตัดว่า
แสดงว่าคุณพ่อนี่คันมักตัวใดเน้นตัวนั้นไปเลยบ่นักๆไปเลยบ่
แม่นครับ ครับ
พ่อที่บ้านเขาบ่ถือหลายประตูบ่
ก็งวดว่างันนี่บ่บ่ได้ถือน้ำเพิ่นแต่ว่าไอ้บ้านชาวบ้านเราก็ถือหลายอยู่ของหลวงปู่เฮานี่ล่ะ
จ้ะ แสดงว่าถ้า
แต่ว่าแนวแนวทางตัวนี้มันมาจากวัดหัวสร้างเออ
ครับ อันนี้ อันนี้
ค่ะ
พ่อได้มาจากวัดหัวสร้างอีกที
ครับ
อันนี้ได้ได้ได้มาจากหลวงพ่อ
หนึ่งเนาะ
ครับ
ที่เป็นอยู่วัดบ้านหัวทาง
วัดบ้านหัวสร้าง
ค่ะ
อืม
เพิ่นฝันบ่ครับ
ครับเพิ่นก็บ่เชิงฝัน
ครับ
บ่เชิงฝันแต่ว่าเพิ่นเป็นคนมักเล่นคือกัน
อ๋อ
ครับ
ครับเป็นคนมักเล่นครับเพิ่นมีเส้น
มีเพิ่นมีเส้นบ่ คือมักจังซี่ก็
ครับ
บ่เพิ่นเพิ่นนั่งเอาบ่ครับเพิ่นมาบอก
น่าสิจั่งใดก็บ่ฮู้เพิ่นแต่ว่าก็รู้จักกับเพิ่นสนิทกับเพิ่นมันก็ส่งมาให้เรื่อย
ครับ
ครับผม
ก็จังใดก็ขอบคุณคุณพ่อ
แต่ อมรเนาะ
อมรเนาะ ที่
ครับ
ที่เป็น
เป็นสะพานบุญให้
ครับผม
พี่น้องเอฟ ซี แล้วก็มา
ครับ
บอกแนวทางต่ออีกเทื่อนึง
ครับผม
นะครับ อ่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
ที่ที่สำคัญนี่คือตัวเลขนี่เพิ่นบ่ได้หลายตัวบ่เพิ่นสิให้
เพิ่นให้งวดที่แล้วให้ชุดเดียวแต่ว่างวดนี้เพิ่นสิให้ล่างให้บน
งวดละ โอ
เพิ่นให้มาให้ล่างให้บนงวดนี้
้ครับ
เพิ่นแยกให้ได้บอกครับ
พ่ออมรชัย
ครับ
พ่อมันชัย
เอ่อเพิ่นแยกให้งวดนี้ให้ล่างให้บน
เอาซื้อเต็มเนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ลงพิมพ์เขียนก่อนจักหน่อยก่อนที่จะได้ตัวเลข
ครับ
ครับ
งวดนี้ ปกติแล้วเพิ่นจะให้สามตัวนี่ชุดเดียว
แม่นครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ล่างน้ำ
ให้ล่างน้ำ
อ๋อครับ
เพิ่นแยกให้บนล่างบ่ครับ
ให้แยกให้บนล่างงวดนี้
ครับ อ่ะแยกให้บนล่างนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะ
ก็จังไดก็ขออนุญาตเจ้าของตัวเลขแนวทางเด้อนะ
ครับ
ครับ
ครับเอานำมานำเสนอเนาะ
ขออนุญาตหลวงพ่อน้ำเนาะ
เออ
ครับ
ผู้เพิ่นให้มา
หลวงปู่เพิ่นอนุญาต
ผู้เพิ่นให้พ่อมอนมาอีกเทื่อนึง
ผู้ผู้อนุญาตนั่นบ่ครับ
ก็
อืม
บอกกล่าวเพิ่นแล้วล่ะ
ครับหาได้โชคจังไดฮ้อยก็จะค่อยไป
อ่าได้โยก ครับผม
หาเพิ่น งวดนี้เพิ่นก็ให้สามตัวสองตัวแล้วบ่ครับ
เอ่องวดนี้ที่ผ่านมานี่งวดงวดเมื่อหันนี่เพิ่นก็ให้ไปแล้ว ที่ว่า
อืม
เก้าหกหนึ่งกับ เก้าสามหกสาม
บ่อัน อันนั้นอันอันบ่ต้องเดี๋ยวค่อยทีนึงอันนี้เอาของหลวงหลวงปู่นี่ก่อน
เออ ครับ ครับหลวงปู่นี่ให้มาสองชุดชุดบนกับชุดล่าง
สองชุด บน
ปกติเพิ่นก็ให้แบบนี้บ่ครับพ่ออมร
ปกติเพิ่นจะให้ชุดเดียว
โอ้
ให้ชุดเดียวชุดสามบนชุดเดียวแต่งวดนี้เพิ่นให้สองชุด
เพิ่นจะให้ด้วย
ให้ล่างน้ำ
ครับเออให้ล่างนำ
ครับ
มามาเบิ่งว่าตัวเลขที่ถูกถูกอกถูกใจบ่เนาะครับเนาะ
เออ
เพิ่นสิให้ล่างนำ
นะครับอืมเดี๋ยว
คุณพ่อไปเอามาได้จักมือแล้วครับ
ผมหาปากกาให้เกียรติตังก่อน
ให้บนให้ล่าง
ก็
เอาปากกาใน
นะคะ
เพิ่ง
ด้าม
เอฟ ซี
กำลังไปมานี่ครับไปได้มาสัก
นี้เนาะ ปากกาด้ามนี้นี่ดูด้ามนี้
โดนเติบแล้วล่ะไอ้หัวหน้ามันก็เลยโทรมาครับเมื่อนี้ครับ
โอ้ภายในมือนี้บ่ครับ โอ้ใหม่ๆสดๆตัวนี้
ครับ
อืม ที่แรกเพิ่นนัดนัดนัดเฮาวันที่สามสิบพุ่นเด้
ก็โทรคุยกับเพิ่นเพิ่นว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวเพิ่นสิส่งมาให้ก็พอดีโทรไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยบอกเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
บอกเลย
ครับ
สดๆนะครับ
เอา เตรียมตัวเขียนตัวเนาะ
เอาเตรียมเขียนให้เรา
อ่า
อ่ะเอฟ
บอกว่านี่
ซี ก็เขียนไปพร้อมๆกันเด้อ
บอกช้าๆนะพอเด้อเอาทีละตัวก่อนเอาเอาตัวบนกันครับ
ครับ ข้างบนเพิ่นเพิ่นบ
ครับ
บน
อกมาบอกว่างวดนี้มันมีแปด หกห้า
ครับเอาเดี๋ยวเด้อเพิ่นกำลังเขียนอยู่
เออแปดหกห้า
นะเอฟ
แปดหกห้า
ซี ก็จดไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่าแปดหกห้า
แปดหกห้า นะครับ
ครับ
จักสุดครับพ่อ
ชุดเดียวของบนชุดเดียว
ชุดเดียวแข็นแข็นเลย
ชุดเดียวหางเดียว
หางเดียว
สามตัวบน
ครับ
แต่ว่าเพิ่น
แปดหกห้า
ให้ข้างล่างมาอีกชุดหนึ่งคือหกสาม
อืม
ล้าง
นะข้างล่างหกสาม
หก สาม
ครับ
อืม
ตัวเดียวบ่พ่อ
ก็ตัวเดียว
ฟ้าจะมาเขียนครับแท้
นี่แน่นอนนั่นสิละให้
บนล่างอย่างละเม็ด
แน่นอนน่ะนะเนาะ
ครับ
สามตัวบนสองตัวล่าง
ให้เลขตรงนี้เป็นตัวเลขที่น่า
ครับ
ครับนานลงทุนครับ
ตาม เป็น
อย่างละ หางแค่นั้น
หก สาม
ครับยังหลาง
เป็นนาอาจารย์
ล่าง
ครับ
ที่น่าติดตามที่ให้ตัวเลขหน่อย
บน
เงิน
แปด
แต่ว่างวดที่ผ่านมาพิษอยู่ตัวเดียว
พิษแต้มเดียวเพิ่นให้เออเพิ่นให้เพิ่นให้สาม
พิษแต้มเดียวตัวเดียว
ห้า
หนึ่งสี่มันออกสามสองสี่
ครับ
อืม
ตัวเดียวแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้ก็จะให้ดูเต็มเด้อเนาะเอาตรงๆนะพอเนาะ
ถึงไม่ได้ตรงก็ได้โตก็ยังดีหลวงพ่อ
เนาะ
<laughs>
แต่ไปทำบุญกับเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
หลวงพ่อให้มานะคะ
เพิ่นให้ตัดสองตัวอยู่บ่ครับเออสามตัวนี่
เพิ่นบ่ได้เน้นเพิ่นบ่ได้เน้นครับเพิ่นให้มาหางเดียวนี่แหละก็แล้วแต่คนมัก
บ่ครับ
เดี๋ยวแต่สิตัด
อืม
เออแล้วแต่สิตัดเอา
เอา
ครับแปดหกห้ากับตัดวินวินแล้วเนาะ
บนหางเดียวล่างหางเดียว
ครับ
ครับเนาะ
แปดหกสามแล้วก็โอ้แปดหกห้า
แปดหก หกแปดแปดห้าห้าแปดห้าหก
ครับ
แล้วก็หกสาม
หกห้านะครับอย่าลืมตัดสองตัวนะครับ
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นกับบ่ให้ เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัดสองตัวนั่นด้วยพี่น้อง
เพิ่นท่านให้เปิดเผย แรงมีที่มาบ่ครับ ให้เปิดเผยวัดเพิ่นหยังบ่ หรือว่าหยัง
ยังยังเพิ่นบ่ได้เปิดเผยครับเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเบิ่งเบิ่งอีกว่างวดนี้มันสิเข้าอีกบ่คันเข้าอีกบ่เพิ่นจังสิ ให้ไปหาฮอดวัด
อ๋อ
ครับผม
ครับผมเอา
จะได้ไปรวมทำบุญ
ตัวเลข
เออที่ได้ไป
เนาะครับเนาะ
รอลุ้นนะคะท่านผู้ชม
ร่วมทำบุญนำเพิ่น
ครับ
สำหรับวัน
ครับ
ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นสั่งยังครับเนี่ย
นี้เนาะ
ก็มีแน่เลยแหละ
ครับ
มีแน่แล้วเออแต่ว่าเป็น
เพื่อสายบุญเพิ่นอยากมาทำบุญนำไหมครับ
ครับผม
วะตัวเลขงามเนาะ
อืมตัวเลขงามได้นี่
ครับเขียนลงดินก็มีนะครับ เอาเขียนใส่กระดาษก็หลาย
อ่า
นะ
เอาให้พ่อ
ให้พ่อถือโชว์
หลวง
โชว์อีกนิดหนึ่งเอา
ให้เบิ่ง
นี่เด้อเด้อเออครับ
นี่ครับ
เป็นตัวเลขจากพ่ออมรชัยนะ
ผม
เอามามือเศร้าใหม่ๆ
ได้ตัวเลขมา
เอามามื้อเช้าครับ
สด
บนหางเดียวล่างหางเดียวนะคะเอฟ
แปดหกห้า
ซีจากหลวงพ่อ
แล้วก็หกสาม
ตัวใดก็พี่
แปดหกห้ากับหกสาม
เขียนถือว่านี่
ถือ
ถูกต้องเนาะ
แปดหกห้า
ครับผมอ่ะ
ถูกต้องนะคะ
ครับผม
คุณพ่อ
หกสาม
ครับ
แปดหก
ๆครับ
อ่ะ
ห้า
พอหันมาทางนี้เอฟ
ให้พี่น้องโอ้ยใช่ให้
ซี
แล้วก็หก
เลขว่าหลาย
บุญธรรม
สามนะคะ
เอฟ ซี เนี่ยครับพ่อให้พี่น้องมันได้มีโชคมีลาภนำ
เฮงเฮงรวยๆค่ะ
ครับ
เลขว่าหลายตัว
เพื่อเพิ่นโชคดีนำเนาะครับเนาะ
เพื่อเพิ่นโชคดีนำเพิ่นสิมาเฮ็ดบุญ
อืม
สร้างวัดสร้างว่านํกัน
ครับ
ครับ ขอบคุณคุณพ่ออมรชัยหลายเด้อที่ให้แนวทาง
คุณพ่ออมร
ครับ
มา
ชัยนะครับ
ครับครับ
ไปเอามาใหม่ๆสดๆนะครับ ผู้ใดได้รับชมคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อเพื่อจะได้ไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ แต่เพิ่นหลวงพ่อเพิ่นยังยังไม่เอ่ยชื่อวัดนะครับ
ครับผมครับผม
เพิ่นแจ้งมาแบบนั้นเนาะครับเนาะ
ครับเพิ่นแจ้งมาแบบนี้
ถ้าเขางวดนี้สามตัวเพิ่นให้ไปหาทั้งวัดเลยแม่นบอกครับ
แม่นครับ
โอ้หลวงพ่อเพิ่นแจ้งมาถ้าได้สามตัวแปดหกห้าให้ไปฮอดวัดนะครับ
อ่า
อ่ะ
นะคะมาตรงๆนิดนึงค่ะที่เหลือแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะ
สาธุเอานะครับ
ครับผมโอเคครับผมอ่ะ
เป็นตัวเลขของคุณพ่อนะคะ
ครับ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีคร
อ่ะขอบคุณคุณ
ครับขอ
ับ
พ่ออมรนะครับหลายๆเด้อที่ให้แนวทาง
พ่ออมรชัย
ครับผม
นะครับ แบ่งปันให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางไกลต่างประเทศนำนะครับผม
ครับ ครับผมครับผม
อ่ะขอบคุณคุณพ่ออมรอมร
ครับขอบคุณครับขอบคุณคร
รอบหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ